วันนี้นะครับเราจะมารีวิวไม้ตียุงไฟฟ้า WELLUX จุดเด่นของเขาก็คือ นอกจากเป็นไม้ตียุงแล้วเนี่ยยังเป็นที่ดักยุงได้ด้วย ก็คือมีโหมดดักยุงให้ เราก็คือตั้งไม้ไว้เฉยๆ แล้วก็เปิดมันก็จะดักยุงให้เหมือนเครื่องดักยุงไฟฟ้า เราจะมาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง กล่องแพ็กเกจมาดีเลยนะครับ กันกระแทกดูดีกว่าไม้ตียุงในท้องตลาดทั่วๆไป มีคู่มือการใช้งานมาด้วย แล้วก็นี่คือตัวของไม้ตียุง ตอนนี้มีคู่มือก็จะเขียนไว้ว่าใช้แบตลิเธียมครับ แล้วก็มีไฟสีม่วงดักยุง ก่อนใช้งานควรชาร์จ 2-4 ชั่วโมง ส่วนในกล่องด้านนี้ก็จะประกอบด้วย ใช้สายชาร์จแบบ Micro USB แล้วก็พร้อมที่ตั้งขาตั้ง พร้อมขาตั้งไม้ตียุง ซึ่งในคู่มือเนี่ยเขียนว่าเป็นแท่นชาร์จ แต่พอผมหยิบมาดูเนี่ยมันไม่ใช่แท่นชาร์จ มันไม่มีที่ชาร์จ มันเป็นแค่แท่นวางเฉยๆ ส่วนที่ชาร์จก็คือนี่อยู่ที่ตัวไม้ แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้โอเค เรามาดูที่ตัวไม้ตียุงนะครับ ทำจากพลาสติกผมว่าเกรดค่อนข้างดี แล้วก็ปุ่มเนี่ยจะมีปุ่มจะมี off on 1 on 2 on 1 ก็คือเหมือนไม้ตียุงทั่วไปก็คือกดเลื่อนที่มาที่ on 1 แล้วก็กดปุ๊บ ไฟแดงก็ทำงาน นี่ก็คือเป็นไม้ตียุงและก็ไม่ได้ตียุง ส่วนโหมด on 2 โหมด on 2 เนี่ยจะเป็นโหมดดักยุง นี่พอกดเปิดปุ๊บก็จะเป็นที่ดักยุง มีไฟล่อยุง มีไฟล่อแมลง แล้วเราก็นี่ครับ มาเสียบตั้งกับฐานที่เขาให้ เราก็จะได้ที่ดักยุง ซึ่งแนะนำว่าเวลาดักยุงเนี่ยก็ควรจะเสียบที่ชาร์จ USB ไว้ตลอดเวลา มันจะได้อยู่ได้นานๆ แต่ว่าก็ควรมีคนอยู่ ไม่ควรชาร์จทิ้งไว้ เพราะว่าเกิดไฟลัดวงจรหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ปิดสวิตช์ทัน นี่ครับเรามาดู มีที่ตั้ง แล้วก็มีไฟดักยุงด้วย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองเปิดการใช้งานให้ดู นะครับว่าใช้จริงเป็นยังไง
และนี่ก็จะเป็นการทดสอบว่า ไม้ตียุงตัวนี้
เราลองเปิดทิ้งไว้
ว่าการทำงานนี้ก็ใช้ได้ครับ ตียุงแล้วก็ ที่ดักยุงด้วย